ลองปรับดูข้อนี้ครับจะทำให้คุณมีแฟนจีนอย่างแน่นอน ผู้ชายจีนส่วนใหญ่นะครับจะชอบผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง สังเกตนะครับใน TikTok ในต่างๆ นานานะครับเราก็จะเห็นคลิปว่าผู้หญิงจีนเนี่ยจะค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ有自信有自信คำว่า自信เนี่ยคือความมั่นใจในตัวเอง有แปลว่ามี有自信ก็คือมีความมั่นใจในตัวเอง ถ้ามีความมั่นใจในตัวเองสูงก็คือ很有自信很有自信很แปลว่ามาก很有คือมีมากเลย自信แปลว่าความมั่นใจในตัวเอง很有自信很有自信ก็คือมีความมั่นใจในตัวเองมาก ที่ประเทศจีนนะครับธรรมดาแล้วผู้หญิงเนี่ยจะค่อนข้างมีความมั่นใจ ผู้ชายก็จะมีเหมือนกันนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาเราเจอคนจีนจะรู้สึกแข็งกระด้างหน่อยหนึ่งแต่นั่นคือธรรมชาติของคนจีน เพราะฉะนั้นถ้านะครับคุณอยากจะให้ผู้ชายจีนชอบลองปรับข้อนี้ดูครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนครับจะมีโอกาสได้แฟนจีนมากขึ้นครับ建议大家调整一下这一点，然后你会觉得更有机会อยากให้ทุกคนลองปรับข้อนี้ครับจะได้มีโอกาสเพิ่มขึ้นครับ
ใครที่สนใจสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเราจะให้คุณเรียนฟรีตลอดชีพเลยไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะจ่ายแค่ครั้งเดียวโดยเฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้นะครับเราจะมีราคาพิเศษให้นะครับสนใจนะครับพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์หรือทักข้อความเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้